สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับรูปแบบการเขียนวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมธรรมศึกษาชั้นโท ระดับประถมศึกษานะครับ วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมก็คือการเขียนเรียงความเกี่ยวกับบทกระทู้นะ บทกระทู้ข้อสอบปีล่าสุดก็คือขันติโกเมตตวาลาภียสัสสีสุขสีลวาปิโยเทวมนุสสานังมนาโปโหติขันติโก ผู้มีขันตินับว่ามีเมตตามีลาภมียศ และมีสุขเสมอผู้มีขันติเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะข้อสอบปีล่าสุด2564นะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะต้องอ่านนะฮะให้นักเรียนแต่งอธิบายให้สมเหตุสมผลอ้างสุภาษิตที่สนามหลวงแผนกธรรมกำหนดให้ นะข้างล่างนี้ก็จะมีอยู่5สุภาษิตด้วยกันนะครับ5สุภาษิต ให้เราเลือกในนี้มาเป็นบทเชื่อมเพียง2สุภาษิต เลือกบทที่นักเรียนคิดว่าจะสามารถอธิบายได้นะครับ เราคิดว่าจะอธิบายบทไหนได้ดีก็เลือกบทนั้นนะ ห้ามอ้างสุภาษิตซ้ำข้อกันและสุภาษิตที่อ้างมานั้นควรอธิบายเรียงเชื่อมความให้ติดต่อสมเรื่องกับกระทู้ตั้ง ในชั้นนี้กำหนดให้เขียนลงในใบตอบตั้งแต่3หน้ากระดาษเว้นบรรทัดขึ้นไปนะฮะ3หน้ากระดาษเว้นบรรทัดขึ้นไปนะครับเลยไปหน้า4ได้นะห้ามน้อยกว่า3การเขียนนะครับผมเขียนก็นำ ตรงนี้นะครับบทกระทู้ตรงนี้ไปเขียนนะครับ นำตรงนี้บทกระทู้และคำแปลไปเขียน เขียนตรงกลางแบบนี้นะฮะ ตรงกลางแบบนี้ เลขที่ก็จะมีการแจ้งก่อนสอบนะฮะ ก่อนที่จะสอบก่อนวันเข้าสอบ ชั้นโทขีดให้ตรงนะฮะชั้นโทระดับประถมนะ และเราก็นำบทกระทู้มาเขียนตรงกลางแบบนี้นะครับผม เขียนตรงกลาง จากนั้นส่วนที่จะต้องจำก็คือตรงนี้ จะต้องจำนะครับณบัดนี้จะได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ลิขิตไว้ณเบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไปนะ อันนี้คือภาพรวมนะครับ ย่อหน้าณบัดนี้แล้วก็ เริ่มอธิบายนะครับเริ่มอธิบายย่อหน้าให้ตรงกันนะครับหน้าที่1หน้า2หน้า3ครับผม หน้า2หน้า3เริ่มเชื่อมตรงนี้นะครับ บทกระทู้ก็เขียนให้ตรงกลางนะ ย่อหน้าอธิบายไปนะครับแบบนี้นะฮะ ประมาณ 6 7 8 บรรทัดก็ได้ฮะ จากนั้นก็เชื่อมเข้าอีกบทเชื่อมที่2ครับผม อันนี้คือบทเชื่อมที่2จากนั้นก็อธิบายเรื่อยไปฮะ6 7 8 บรรทัด นะฮะ ย่อหน้าสรุปครับให้ตรงกับข้างบนฮะ ย่อหน้าสรุปให้ตรงกับข้างบน แล้วก็สรุปประมาณ 6 7 8 บรรทัดก็ได้ฮะ อันนี้คือหน้าที่4ฮะหน้าที่4 3หน้ากระดาษขึ้นครับผม หน้าที่4ขั้นตอนการสรุปสมดังพุทธศาสนสุภาษิต ที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่านะแล้วก็เอาบทเบื้องต้นมาใส่บทเบื้องต้นบทตั้งนั่นเอง มีนัยดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้จบครับ 1บทตั้ง2บทเชื่อม แล้วก็บทสรุปนั้นก็เอาบทตั้งมาใส่นะฮะ1บทตั้ง2บทเชื่อมโทนะฮะโทปฐม1บทตั้ง2บทเชื่อม เวลาสรุปก็เอาบท ตั้งมาลงท้ายแบบนี้นะ นี่คือภาพรวมครับ จากนั้นเราก็อธิบายไปนะอธิบายเริ่มอธิบายย่อหน้าให้ตรงกันนะครับ ย่อหน้าอธิบาย คำว่าขันติคือความอดทนขันติเป็นคุณธรรมอันประเสริฐ บุคคลใดมีขันติธรรมประจำใจบุคคลนั้นย่อมเป็นบุคคลที่น่ายกย่อง เพราะผู้มีขันติมีความอดทนย่อมทำในสิ่งที่คนไม่มีความอดทน ทำไม่ได้นะ ผู้มีความอดทนทำได้ ผู้มีความอดทนย่อมมีจิตใจที่เข้มแข็งไม่อ่อนแอ หน้าที่การงานอันยิ่งใหญ่ย่อมสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะมีความอดทน หรือหากมีปัญหาอุปสรรคความเหนื่อยยากลำบากเกิดขึ้น ผู้มีความอดทนย่อม ไม่ย่อท้อย่อมฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคและพบกับความสำเร็จในที่สุด ในชีวิตประจำวันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่จะต้องพบเจอนะความอดทนเป็นธรรมะที่ควรปฏิบัติเพื่อควบคุมตัวเราเนี่ยให้อยู่ในสถานการณ์อันดีไม่ทำอะไร โดยพลการนะซึ่งอาจให้ ก่อให้เกิดผลเสียตามมา ผู้ที่มีขันตินะคือผู้ที่ควบคุมตัวเองได้ อดกลั้นต่ออารมณ์ด้านลบได้ และนำตัวเองไปอยู่ในอารมณ์ด้านบวกได้ ความอดทนเป็นเครื่องกั้นป้องกันความไม่ดีได้นะความอดทนป้องกันอดกลั้นไว้ได้ และความดีทั้งหลาย ความดีทั้งหลายขึ้นหน้า2ครับสามารถเกิดขึ้นได้เพราะมีความอดทนนะ ป้องกันความไม่ดีและความดีก็เกิดขึ้นได้เพราะความอดทน ผู้มีความอดทนย่อมรู้จักยับยั้งชั่งใจเป็นที่รักของผู้อื่น เพราะผู้มีความอดทนจะไม่ทำในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อใครๆ ไม่ตอบโต้ใครด้วยอาการไม่ดี ผู้มีขันติจึงชื่อว่ามีเมตตานะมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ตรงนี้จะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งแล้วนะฮะจะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งแล้ว นะไม่สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้ใครสร้างแต่ประโยชน์ไว้แก่ตนและผู้อื่นนี่นะ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในสวดมนต์ฉบับหลวงว่านะหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวง เราก็นำมาจากตรงนี้ฮะนำบทเชื่อมมาจากตรงนี้ นะครับผมนำบทเชื่อมมาจากตรงนี้ บทที่เราคิดว่าเราจะสามารถอธิบายได้ดีนะฮะ ซึ่งผมก็เอาอัตโนอัตโนปเรสัญจะตรงนี้บทนี้ บอกที่มานะหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวง แบบนี้นะครับนำมาเชื่อมแบบนี้ ผู้มีขันตินี่นะอัตโนปเรสัญจะอัฏฐาวโหวะขันติโกสักขะโมขะขมังมัคคังอารุณโหโหติขันติโกแปลว่าผู้ มีขันติชื่อว่านำประโยชน์มาให้ทั้งแก่ตนและทั้งแก่ผู้อื่น ผู้ที่มีขันติ ชื่อว่าเป็นผู้ขึ้นสู่ทางไปสวรรค์และนิพพานนะ จากนั้นเราก็ย่อหน้าอธิบายนะ ขันติเป็นธรรมประดับใจอันดีเยี่ยมทำให้คนเป็นคนดีไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครสิ่งใดที่สำเร็จได้ยากนะผู้มีความอดทนย่อมสามารถทำสิ่งนั้น ให้สำเร็จได้ด้วยใจที่เข้มแข็งหนักเอาเบาสู้ และประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะผู้มีความอดทนนะ หน้าที่การงานอันยิ่งใหญ่ ก็ต้องอาศัยความอดทนอันยิ่งใหญ่เช่นกันนะ ขาดความอดทนไปไม่ได้ ผู้มีขันติคือนักสู้นักฝ่าฟันอุปสรรคนะ เมื่อฝ่าฟันอุปสรรคได้แล้วย่อมพบกับประโยชน์และความสุขนี่ เช่นนักกีฬาอธิบายไปนะอธิบายนอกเหนือจากนี้ก็ได้ ไม่เหมือนกันก็ได้นะอธิบายไปตาม ที่เราจะคิดได้อธิบายได้นะ ต้องสู้ต้องขยันอดทนในการฝึกฝนเนี่ยเพื่อความเก่งเพื่อความชำนาญเมื่อเก่งแล้วย่อมเป็นประโยชน์แก่ทีมของตนนะ เมื่อแข่งขันจริงย่อมเกิดผลดีนำไปสู่ชัยชนะ ผู้มีขันติจึงได้ชื่อว่านำประโยชน์มาให้ทั้งแก่ตนและผู้อื่นนะครับ ผู้มีความอดทนย่อมสามารถยับยั้งชั่งใจของตนได้ไม่ทำบาปกรรมอันเป็นเหตุให้จิตใจเศร้าหมอง เมื่อไม่ทำบาปกรรมจึงชื่อว่าได้บำเพ็ญทางแห่งสวรรค์นะ ไม่ทำบาปก็ได้ขึ้นสวรรค์ และ นิพพานตามหลักคำสอนของพระศาสดาตรงนี้ก็จะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่งเลยนะเชื่อมเข้าอีกบทหนึ่ง สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวงว่า บทที่2ก็เอามาจาก ข้อสอบเลยครับผม เอามาจากข้อสอบเลยนะ บทที่2เราก็นำมาจากข้อสอบก็คือผมเอาตรงนี้มานะ ก็คือ เอาตรงนี้มานะอัตโนสัตถุโน วจโนวาทังกโรติขันติโกตรงนี้นะ ตรงนี้บทนี้นะ และเราก็ย่อหน้าอธิบายไปครับ พุทธศาสนสุภาษิตบทนี้มุ่งสอนให้คนเราเนี่ยทำตามพระโอวาทพระศาสดาก็คือความอดทนนะ ผู้มีขันติชื่อว่าทำตามคำสอนของพุทธศาสนาเพราะขันติเป็นความเพียรเครื่องเผากิเลสนะเครื่องเผากิเลส ให้เร่าร้อนอย่างดียิ่ง ผู้มีขันติจึงได้ชื่อว่ามีคุณธรรมอันดีงามในใจเป็นธรรมะที่ทำให้จิตใจเข้มแข็ง เป็นธรรมะป้องกันจิตใจไม่ให้อ่อนแอเป็นธรรมะป้องกันจิตใจ ไม่ให้อ่อนแอ หากมีอะไรมากระทบจิตใจจิตใจก็หนักแน่น ไม่อ่อนไหว ไม่แปรปรวนไปตามอารมณ์ต่างๆส่วนการเป็นคนไม่มีความอดทนจิตใจอ่อนแอมีแต่โทษ ตามมานะโทษตามมาเพราะจะทำอะไรให้สำเร็จได้ ต้องมีความอดทนนะฮะ ผู้มีความอดทนนั้นชื่อว่าได้ทำการบูชาพระชินเจ้าคือการบูชาด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ดีงาม ซึ่งการบูชาด้วยการปฏิบัตินี้เป็นการบูชาที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าดี กว่าการบูชาด้วยอามิสสิ่งของ การปฏิบัติบูชานะดีกว่าอามิส ความอดทนจึงเป็นคุณธรรมที่ควรฝึกฝนให้มีในจิตใจของตนอย่างยิ่ง จากนั้นเราก็ สรุปนะฮะ สรุปว่าหรือสรุปความว่าก็ได้ ในการประกอบกิจการงานหน้าที่ต่างๆต้องพบกับความเหนื่อยยากลำบากเป็นธรรมดา บางคนเมื่อเจอความเหนื่อยยากก็ท้อแท้ บางคนท้อแท้ไม่สู้ละ บางคนมีความอดทนจิตใจเข้มแข็งก็ย่อมสามารถผ่านความยากลำบากนั้นไปได้ และพบกับความสำเร็จในที่สุด ผู้มีความอดทนจึงชื่อว่ามีลาภได้ลาภได้ยศ เป็นบุคคลที่น่ายกย่อง มีจิตใจที่เข้มแข็งนิ่งสงบในสภาวะอันควรนิ่ง แม้ในสถานการณ์คับขันผู้มีความอดทนก็อยู่ในอาการอันสงบเสงี่ยมสามารถควบคุมตัวเองในอาการอันดีได้ ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ใคร นี่คือประโยชน์ของความเป็นคนมีขันติ ดังนั้นเราทั้งหลายจึงควรฝึกฝนตัวเองให้มีขันติธรรมประจำใจ สรุปนะฮะ เอาบทเบื้องต้นมาใส่บทตั้งสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า แล้วก็บทเบื้องต้น บทตั้งมาใส่นะฮะแบบนี้ แล้วก็ มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ จบครับผม สามหน้ากระดาษขึ้นนะ เขียนต้องฝึกเขียนนะสามารถอธิบายได้นอกเหนือจากนี้อ่านเป็นแนวทางได้